ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาอังกฤษ ชั้นป.6 โรงเรียนอนุบาลวงศ์สวัสดิ์พัฒนา โดยครูอิ๋วภนิดาวงศ์สวัสดิ์
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.6 ทุกคน มาพบกับครูอิ๋วในช่วงบ่ายของวันอังคารที่ 25 เดือนมกราคม พศ 2565 นะคะ ในช่วงบ่ายนี้เราจะติวโอเน็ตกันค่ะ ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ มาดูแนวข้อสอบโอเน็ตนะคะ วิชาภาษาอังกฤษสาระที่ 1 ภาษาและวัฒนธรรม ข้อ 1 ค่ะ Which word start with the same sound as giraffe? Which แปลว่า อันไหนชิ้นไหนนะคะ Words แปลว่าคำ Which word คือคำไหน Start แปลว่าเริ่มต้นนะคะ Same แปลว่าเหมือน Sound แปลว่าเสียงนะคะ Giraffe ก็คือยีราฟนะคะ เขาถามว่าคำไหนที่เริ่มต้นเสียงเหมือนกับ giraffe ค่ะ เสียงเริ่มต้นเหมือนกับคำว่า giraffe มาดูข้อ 1 ค่ะ Guitar guitar ออกเสียงเป็นกอไก่ค่ะ ออกเสียงเกนะคะ ข้อ 2 ค่ะ gentle gentle ออกเสียงเจค่ะ ข้อ 3 ค่ะ garden garden ออกเสียงเกนะคะ เสียงเกข้อ 4 goodbye goodbye ออกเสียงเกนะคะ ออกเสียงเป็นเจ giraffe gentle ก็คือข้อไหนคะนักเรียน ข้อ 2 นะคะ วงกลมเลย มาดูความหมายนะคะกีตาร์ก็คือกีตาร์นะคะ gentle แปลว่านุ่มนวลอ่อนโยนนะคะ garden แปลว่าสวน goodbye ก็คือลาก่อน ให้นักเรียนเขียนความหมายและคำอ่านเหมือนกับของครูเลยนะคะ ตามตัวอย่างที่ครูเขียนให้ดูเลยนะคะ มาดูข้อ 2 กันนะคะนักเรียน Which pair of word has a different beginning sound? มาแปลกันนะคะ Which แปลว่าอันไหนชิ้นไหนนะคะ pair แปลว่าคู่ Which pair คู่ไหนนะคะ of word word แปลว่าคำนะคะ has แปลว่ามี different คือแตกต่างนะคะ beginning เริ่มต้น sound แปลว่าเสียงนะคะ คู่ไหนที่มีเสียงเริ่มต้นที่แตกต่างกันนะคะ มาดูคู่ที่ 1 ค่ะ youthful กับ ugly youthful กับ ugly นักเรียนคิดว่าเหมือนกันไหมคะ youthful กับ ugly ดอกจันไว้ก่อนนะข้อนี้นะ Useful แปลว่ามีประโยชน์นะคะ ugly คือน่ากลัว ข้อ 2 ค่ะ no กับ night no กับ night เหมือนกันไหมคะ เสียง นอหนูเหมือนกันเนาะ No แปลว่ารู้ค่ะ Knight คืออัศวินค่ะ มาดูข้อ 3 กันนะคะ Campfire campfire กับ castle castle นะคะ campfire แปลว่า แคมป์ไฟ castle คือปราสาทนะคะ ออกเสียงเป็นเคเหมือนกันนะ มาดูข้อ 4 ค่ะ cherry cherry กับ chimney ไม่ใช่ shimmy chimney นะคะ chimney คุณครูเขียนผิดนะนอหนูตรงนี้นะคะ chimney แปลว่าปล่องไฟนะคะ cherry ก็คือลูกเชอรี่นั่นเองนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำอ่านแล้วก็คำแปลด้วยนะคะ นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะที่มีเสียงเริ่มต้นแตกต่างกันคู่ไหนคะ ข้อ 1 ถูกต้องค่ะ วงกลมเลข 1 เลยค่ะ มาดูข้อ 3 กันค่ะนักเรียน เขาบอกว่า read the instruction นะคะ ให้อ่านคำแนะนำนี้นะคะ มาดูค่ะ First put the pan on the stove. First ก็คือลำดับที่ 1 นะคะ Put แปลว่าวาง pan แปลว่ากระทะนะคะ On the stove ให้วางบนเตาไฟนะคะ stove ก็คือเตานะ ลำดับที่ 1 ให้วางกระทะบนเตาไฟนะคะ มาบรรทัดที่ 2 ค่ะ Next pour some cooking oil into the pan ก็คือลำดับต่อไป ให้ pour แปลว่ารินค่ะ ริน some cooking oil ก็คือน้ำมันปรุงอาหารนะคะ คือน้ำมันนั่นเองนะคะ ที่ทอดที่ ผัดนะคะ น้ำมัน ที่ใช้ประกอบอาหารนะคะ into ลงในนะคะ the pan กระทะ ลำดับต่อไปก็คือรินน้ำมันลงในกระทะ นะคะ Finally put the fish in the hot oil. Finally ก็คือลำดับสุดท้ายค่ะ Put แปลว่าใส่หรือว่าวางนะคะ The fish ก็คือใส่ปลา In the hot oil hot แปลว่าร้อน oil คือน้ำมัน ใส่ปลาลงไปในน้ำมันร้อนๆนะคะ ลำดับสุดท้าย ใส่ปลาลงในน้ำมันร้อนๆ The instruction tell you no to จุดจุดจุด fish เขาบอกว่า instruction คำแนะนำที่ บอกคุณทำให้ เป็นการใช้ทำอะไร fish คะทำอย่างไรปลาคะ ขั้นตอนทั้งหมดคือการข้อ 1 ค่ะ fry แปลว่าทอดค่ะ ข้อ 2 boil แปลว่าต้ม 3 grill แปลว่าย่างค่ะ 4 steam แปลว่านึ่ง นักเรียนคิดว่าอะไรคะ ใช้น้ำมัน ติ๊กตอก ติ๊กตอก ก็คือทอดนั่นเองนะคะ fry วงกลมเลยค่ะ ให้นักเรียนเขียนความหมายไปด้วยนะคะ มาดูงานที่นักเรียนจะต้องทำส่งครูในคาบนี้กันนะคะ ให้นักเรียนเขียนข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 นะคะ ลงในสมุดวิชาภาษาอังกฤษเลยนะคะ ตามตัวอย่างที่ครูเขียนให้ดูเลยนะคะสำหรับคาบนี้ครูขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คาบหน้า สวัสดีค่ะ